ขวดน้ำอัดลมทุกชนิดท่านที่เคารพเคยสังเกตไหม มันจะมีข้อพับเนี่ยไอ้ขวดลิตรเนี่ยมันจะมีข้อพับอยู่ตรงเนี้ยไม่ว่าเป๊ปซี่แฟนต้าโคลาสไปร์อะไรก็ช่างมันจะมีข้อพับตรงเนี้ย เอามีดเอาคัตเตอร์แบนๆคมๆหรือมีดมาปาดตรงนี้ออกเอาไปตวงน้ำมันตวงกับอะไรแล้วแต่ตวงข้าวสารอะไรเนี่ยมันได้หนึ่งลิตรพอดีเลย ไอ้ที่เกินเกินมาเนี่ยบริษัทเขาเอาใจเรา <laughs> ซื้อโคลาลิตรหนึ่งแฟนต้าลิตรหนึ่งแต่ไม่หน่อยนึงกันเนี่ย ยี่สิบห้าบาทเอาใจเรากันเนี่ยเนี่ยลิตรนี่มันอยู่ตรงนี้ ต่อไปนี้ถ้าใครเกี่ยวข้าว ตีข้าวนวดข้าวได้ข้าวเปลือกแล้วถ้าไม่มีแต่ช่างช่างไม่ยาก เอาเม็ดข้าวเปลือกมานั่งนับ นับให้ได้ สี่หมื่นห้าพันแปดร้อยห้าสิบ เม็ด สี่หมื่นห้าพันแปดร้อยห้าสิบ เม็ดเป๊ะหนึ่งกิโลไม่มีเกินไม่มีขาดมีคนนับแล้วใช้เวลานับสามวัน เป็นลมไปสองตลบ สี่หมื่นห้าพันแปดร้อยห้าสิบ เม็ดข้าวเปลือกหนังหนึ่งกิโลไปน้องจำไว้ อ้าวปิดฝาให้แน่นทิ้งไว้ในร่มห้ามเข้าตู้เย็น ห้ามตากแดดร้อนๆห้ามเอาไว้ใกล้เตาไฟร้อนๆในครัว ฉะนั้นเอาไว้ในร่มย้ายเด็กน้อยเปิดเล่นเชื้อโรคมันจะลงไม่เป็นสักที ให้มันอยู่ในขวดนี้แค่ยี่สิบสี่ชั่วโมง วันนี้ทำตอนเวลาบ่ายสองพรุ่งนี้บ่ายสองใช้ได้เลย พรุ่งนี้บ่ายสองใช้ได้เลยไม่ต้องรอเจ็ดวันไม่ต้องรออาทิตย์อะไรวุ่นวาย ยี่สิบสี่ชั่วโมงมันเข้าเนื้อเข้าผลกันแล้วมันมันเข้าเป็นเนื้อด้ามเดียวกันแล้ว เป็นสารกำจัดแมลงศัตรูพืช ถ้ามียังไม่มีแมลงผสมน้ำห้าร้อยเท่าหรือพันเท่าฉีดพ่นเอาไว้ที่ต้นไม้เราจะไม่มีแมลงมาเพราะมันได้กลิ่นมันจะหนีเลย มีคนมีเขาเคยถ่ายทำเอาไว้ถ่ายทำคือใช้วิดีโอกล้องวิดีโอจับไว้ เวลาแมลงมันเข้ามาใกล้ๆต้นเนี่ยที่มีสารตัวนี้ฉีดไว้เนี่ย มันจะกลับหลังหันเลย มันจะไม่เข้าใกล้เพราะมันเกลียดมันเกลียดกลิ่นเหล้ากลิ่นน้ำตาลกลิ่นอะไรเนี่ยที่ใส่ลงไปเนี่ยกลิ่นน้ำส้ม จุลินทรีย์มันไม่เข้าใกล้ แต่ถ้ามีแมลงมีเพลี้ยอะไรอยู่แล้วฉีดพ่นไปเนี่ยถ้าไปถูกไข่แมลงไข่แมลงมันจะปอ ถ้าไปถูกหนอนตัวหนอนมันจะโตขึ้นแต่ไม่เข้าปีกไม่ไปเข้าดักแด้ ผมเคยเอาไปฉีดพ่นรดราดใส่หนอนแมลงวันมาแล้ว หนอนแมลงวันเนี่ยขี้คอกวัวคอกหมูนี่ แมลงหนอนมันจะโตขึ้นนิดนึงเสร็จแล้วก็ตายไปจะไม่เป็นตัวแมงวันแมงวันก็ลดลงแมงวันลดลงแมงวันลดลงอันนี้เป็นเรื่องจริง แต่ไม่เป็นอันตรายต่อสัตว์เลี้ยงใดๆทั้งสิ้นแม้แต่ปลาหางนกยูงยังไม่เป็นไรเลย ทำไมถึงรู้ หลังเกิดเหตุสึนามิยี่สิบวันผมได้รับการเชิญจากสภากาชาดไทยให้เอาก้อนจุลินทรีย์ไปโยน ในบ่อน้ำใช้ของชาวบ้านสี่ร้อยกว่าบ่อ และนี้มันมีบ้านพักของพวกเกาะสุรินทร์เรียกว่าชาวมอแกนนั่นแหละที่กันมาทำบ้านน็อกดาวน์ยาวเหยียดสองสามร้อยห้อง ประมาณหนึ่งอาทิตย์เนี่ยน้ำเต็มจึงนองเลยด้านหลังเนี่ยล้างถ้วยล้างจานทำกับข้าวเนี่ย ทีนี้ สาธารณสุขก็ไปฉีดไล่ยุงในป่า ไอ้ยุงในป่าไม่รู้จะไปไหนเข้าบ้านเข้าเมืองแล้วกันเนี่ยไม้บ้านมอแกนเนี่ยเต็มยุงไปหมดเวลานั่งทานข้าวต้องเอามุ้งมากาง มันมากกว่าแมงวันแมงวันต้องหนีกลัวยุง ทีนี้ลูกก้อนไปโยนหัวเชื้อตัวนี้ไปฉีดพ่น ผ่านไปยี่สิบสี่ชั่วโมงไปดูยุงมันนอนตายเป็นแพเลย แต่ปลาหางนกยูงตัวน้อยๆเท่านี้ก้อยไม่เป็นไรเลย สัตว์เลี้ยงหรือปลาที่มีเลือดสีแดงไม่มีปัญหา ไอ้ที่ไม่มีเลือดนั่นแหละเสร็จ และไม่มีพิษมีภัยต่อคนใช้คนฉีดขนาดฉีดไปผิวปากไปด้วยได้เลย ไม่มีเมาผ่านไปยี่สิบสี่ชั่วโมงจะไม่แทบไม่ได้กินเหล้าเลยนี่มันจะน็อกกลิ่นกันเลย วิธีใช้ น้ำเป้หลังเนี่ยสมมติสะพายเป้หลังมาใส่น้ำให้เต็มเนี่ยยี่สิบลิตรหรือสิบแปดลิตรเนี่ยก็ใส่ลงไปสี่ช้อนโต๊ะ หนึ่งช้อนโต๊ะสิบซีซีใส่ลงไปสี่สิบยี่สิบซีซีไอ้หนึ่งช้อนโต๊ะนี่สิบซีซีสี่ช้อนก็สี่สิบ ถ้าฉีดผลไม้ ฉีดต้นผลไม้ ก็ควรจะใส่สารจับใบด้วย ถ้าต้นผักต้นอะไรน้อยๆเนี่ยไม่เป็นไรไม่ต้องใส่ก็ได้ไอ้จางๆไป การใช้สารจับใบต่อไปนี้ถ้าเกษตรอินทรีย์หรือเกษตรชีวภาพเกษตรที่ไร้สารพิษนี่ อย่าใช้สบู่ มาเป็นสารจับใบ อย่าใช้ผงซักฟอกใดๆ มาเป็นสารจับใบเพราะในผงซักฟอกก็ดีหรือในสบู่ก็ดีไม่ต้องบอกยี่ห้อ มันมีโซดาไฟ โซดาไฟนี่คือสารฟอกขาว มันเป็นสารก่อมะเร็ง ฉะนั้น สารจับใบต่อไปนี้ให้มันปลอดภัยที่สุดพิสูจน์เรียบร้อยแล้วคืออะไร มาแล้ว นมสดชนิดจืดถ้าเป็นวัวแดงไอ้คาดน้ำเงินมะลิก็คาดน้ำเงินอย่าไปเอาคาดเขียวมาผมใช้คาดเขียวถ้าใส่หัวเชื้อสี่ช้อนสารจับใบก็สี่ช้อน ถ้าเปลี่ยนจากสีนี้เป็นอันอื่นแล้วเกิดเรื่องเกิดเรื่องยังไงผมใช้สีเขียวหวานๆเนี่ย ฉีดต้นพริกตอนเย็นตอนเช้าไปดู มดคันไฟเต็มต้นเลย มดคันไฟมากินน้ำนมหวานๆแต่ใช้นมจืดๆไม่มีมดคันไฟแม้แต่ตัวเดียวไม่มีผมพิสูจน์มาเรียบร้อยแล้วฉะนั้นบอกไม่ต้องเสียเวลาเวลาเสียเงินเสียทองเอานมสดชนิดจืดยี่ห้อไหนได้หมดตามมะลิก็ได้ หรือใครมีวัวนมเลี้ยงวัวนม มีคอกปศุสัตว์เลี้ยงวัวนมก็เอานมวัวมาใส่ได้ เขตอีสานบ้านผมเขตโคราชนี่ผมเคยพูดไปนี่แต่ผมไม่ได้พูดนำทางกันนะเขาไปทำพิสูจน์มาเขามาเล่าผมฟังเดี๋ยวช่วยเป็นวิทยาทานต่อให้หน่อย เขานมวัวเขาก็ไม่มี นมกล่องเขาหาซื้อไม่ได้เขาอยู่ไกลตลาด เขาเป็นแม่ลูกอ่อนเขาไม่รู้จะทำยังไง เขาเป็นแม่ลูกอ่อนเนี่ยเขาเอานมแม่ลูกอ่อนใส่ก็แล้วกันอ่านี่เขาบอกก็ได้ผล อ่าถ้าเราจะไปขอเขานี่มีข้อแม้ว่าอย่าไปบีบเอง นี่ไม่ใช่เรื่องหยาบเรื่องโลนเลยนะเนี่ยเรื่องจริงเนี่ยเนี่ยมีคนใจมาแล้วอ่าให้เขาบีบให้กันได้แหละ อันไหนตัดต่อได้รีบตัดต่อเดี๋ยวเดี๋ยวหาวิทยากร อ้าวอ้าวทีนี้เอาต่อไปจะได้จริง ใช้หมดไปในสามเดือน ถ้าสามเดือนไม่หมดเอาไปเทใส่คอหานหัวส้วมร่องระบายน้ำเลย ตรงไหนเหม็นเหม็นเน่าเน่าผสมน้ำราดเลยคอกหมูราดเสียหายเหม็นเดียวนั้นราดเสียหายเหม็นเดียวนั้น และแมงวันก็ลดลงลดลงลดลง เมื่อยังเหลืออีกทำยังไงเนี่ย ใส่คอกหมูก็หายเหม็นแล้วใส่ป้องกันไม่ให้แมลงก็เรียบร้อยแล้วกำจัดแมลงก็เรียบร้อยแล้วยังเหลืออีกทำยังไงครบสามเดือนแล้ว เอาไปฆ่าหญ้าต่อเห็นไหม ไม่ต้องซื้อยาฆ่าหญ้าแล้วต่อไปนี้ต้องครบสามเดือนก่อนนะเมื่อครบสามเดือนไปแล้วมันจะสร้างสารตัวใหม่ขึ้นมาฝรั่งเรียกว่าสาร เอ บี เอ Abscisic acid สารหยุดการเจริญเติบโตของพืช เนี่ยทางชีวภาพเลยพอฉีดพ่นไปที่ต้นหญ้าปั๊บ ใบหญ้าเริ่มเหลืองดูดแสงแดดไม่ได้ดูดพลังจากแสงแดดไม่ได้ไม่มีการสังเคราะห์อาหารรากเริ่มเน่า ไม่เกินสี่ห้าวันกลายเป็นหญ้าแห้งเลย พิสูจน์เรียบร้อยแล้ว แต่เวลาฉีดพ่นลดลาดยาไปให้ถูกต้นผักเรานะอย่าให้ถูกต้นผักที่เราปลูกเอาไว้นะมันก็จะเหลืองไปกับหญ้า ครบสามเดือนเนี่ยเป็นการกำจัดหญ้าได้ ถ้าเป็นหญ้าคาเอาสองแก้วน้ำหนึ่งบัวสิบลิตรถ้าเป็นหญ้าธรรมดาเอาแก้วเดียว ต่อน้ำสิบลิตร ถ้าหญ้าคารากมันแข็งใบมันหนาเอาสองแก้ว หญ้าแห้วหมูหญ้าคาเอาสองแก้วหญ้าธรรมดาพื้นๆแก้วเดียวจบ สรุปแล้วทำขึ้นมาอย่างเดียวอธิบายนานหน่อยเนี่ยมันใช้ได้สามอย่างหนึ่งกำจัดแมลงป้องกันแมลงสองกำจัดกลิ่นเหม็น สามกำจัดหญ้า เหมือนยิงนกหนึ่งตัวได้สามนัด มันแม่นไหมเนี่ย เนี่ยลืมแล้วก็เท่าหน้าเท่าหลังเนี่ย อ้าวยิงนกหนึ่งตัวได้สามนัดกันแล้วกันนี่ผ่านไป ต่อไปพลังที่สี่เสียนที่สี่ปลูกอะไรมาก็ต้องการมันใหญ่ไวโตไว รวดเร็วมันจะได้ทันส่งตลาด ทำฮอร์โมนชีวภาพใส่ ฮอร์โมนยากไหมไม่เคยยาก เอาผลไม้สีเหลืองมา ผลไม้สีเหลืองไม่ต้องไปสรรหามากมายก่ายกองหรอกเอาสามอย่างแค่นี้ หนึ่งกล้วยน้ำว้าสุก กล้วยน้ำว้าสุกนี่ท่านที่เคารพรู้ไหมว่ามันมีความหมายยังไงกล้วยน้ำว้านี่ คนโบราณใช้กล้วยน้ำว้าเนี่ย เอาช้อนมาขูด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 เอาเนื้อขาวๆมานี่ผสมข้าวต้มเละๆใส่เกลือนิดนึง ป้อนเด็กหนึ่งขวบเริ่มมีฟันแล้วใกล้ๆจะยานมเนี่ยป้อนป้อนไปเมื่อก่อนโบราณเนี่ยไม่มีก็กระป๋องละสามร้อยงัดออกมาเนี่ยผสมน้ำนมคนคนคนเนี่ยกระป๋องละสามร้อย เมื่อก่อนเนี่ยคนโบราณเนี่ยใช้กล้วยน้ำว้าผสมข้าวต้มเละๆใส่เกลือนิดนึงป้อนป้อนไปป้อนมาเด็กเนื้อแข็งเป๊ะ ฝนตกแดดออกวิ่งตากแดดตากฝนไม่เคยเป็นหวัดไม่เคยเป็นไข้นี่เด็กโบราณ ไอเด็กสมัยใหม่นี่ พอคลอดขึ้นมา แม่ให้กินนมอยู่สองสามครั้ง แม่กลัวเสียทรงเลิกเลิกกินที่กินนมวัว ทีนี้ไปซื้อกระป๋องละสามร้อยมางัดใส่ เอามาสามช้อน เอานมสดใส่ลงไป คนป้อน นี่เด็กสมัยใหม่ป้อน ป้อนก็ต้องเอามือประคองเอาไว้เดี๋ยวเด็กน้อยมันจะเอามือปัดหก ถ้าปัดหกหมายความว่า ยี่สิบบาท ยี่สิบบาท ยี่สิบบาทมองกระป๋องละสามร้อย ฉะนั้น ทีนี้อย่างที่สองสรุปแล้วควรจะว่ามีวิตามินไขมันเกลือแร่
ขออนุญาตครับอาจารย์ ช่วยรถรถกระบะที่มีป้ายทะเบียนรถยนต์นะครับ ที่อยู่หน้าห้องน้ำนะครับ ที่มีทะเบียนปจสี่สองเก้าสามครับ กับชฮฮนฮูกนะครับสี่ห้าสามศูนย์ช่วยขยับรถหน้าห้องน้ำชายด้วยครับ
สีสีบอกสีด้วย
สองคันนะครับ
รถกระบะสี
ปจสี่สองเก้าสามกับช
สี สีรถสีรถ
สีรถ ไม่ไม่บอกครับ
เขาไม่บอกมา
ไม่ไม่รู้ครับ ขอให้มา
อ่า
สีอะไรครับ
สีดำสีดำ
สีเงินกับสีดำครับ
อ่า อ่าเดี๋ยวรู้เจ้าของไปแล้วมั้งเจ้าของไปแล้วนี่ หั่นทั้งเปลือกทั้งเนื้อใส่เลย หั่นทั้งเปลือกทั้งเนื้อใส่เลยอย่างนี้ ลูกนี้หั่นสี่ข้างพอ เอาลูกกุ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 ก อย่างที่สอง มะละกอสุก มะละกอบ้านเราก็ได้มะละกอปลูกเองขอให้เป็นสุกเอามะละกอสุก ในเนื้อมะละกอเนี่ยมโหฬารมาก บางครั้งพอปาดปาดมะละกอปั๊บเนี่ยมองไป เม็ดมันงอกเป็นถั่วงอกอยู่ในลูกมันเลย ถ้ามันสุกนานๆเนี่ยถ้ามันสุกนานๆเละๆเนี่ย พอผ่าลงไปนี่เม็ดมันงอกเป็นถั่วงอกเลยแสดงว่ามันมีสารเร่งการเจริญเติบโตเยอะแยะเลย ที่เป็นร่างแหของมันเนี่ย ฉะนั้นหั่นทั้งเปลือกทั้งเนื้อจุลินทรีย์ก็เยอะอยู่ในเนื้อหวานๆเนี่ยอยู่ที่ผิวมันเนี่ย พยายามล้างน้ำซะก่อนล้างน้ำเปลือกมันสะอาดซะก่อนแล้วมาหั่นทั้งเปลือกทั้งเนื้อใส่ลงไป หั่นทั้งเปลือกทั้งเนื้อใส่ลงไป แล้วก็เม็ดมะละกอเนี่ยเอามาเม็ดหนึ่งเราเอามือบี้ดูดิ น้ำใสๆกระเด็นออกเนี่ย น้ำใสๆในเม็ดมะละกอเนี่ยเหมือนกับน้ำใน มะพร้าวเนี่ย ใส่ลงไปทั้งเปลือกทั้งเนื้อทั้งเม็ด โถขนาดนี้ประมาณสักสี่ห้ากาดห้าห้าห้าครั้งเนี่ยลงไปเลยครึ่งลูก ถ้าเป็นถังใหญ่ๆยี่สิบลิตรก็ใส่ลงไปหนึ่งลูกไปเลย กล้วยน้ำว้าหนึ่งหวีไปเลย ต่อไปสุดท้าย ของสำคัญเลย สับปะรดสุก ของสำคัญมันอยู่ตรงนี้ ผมจะชี้ให้ดูตรงนี้ของสำคัญของสับปะรดนี่แกน แกนนี่จุลินทรีย์เยอะสารอาหารก็มากมันเป็นท่อส่งอาหารขึ้นมาจากรากจากต้นจากใบจากมันเข้ามาแกนเนี่ยแกนมาส่งมาเป็นเนื้อ เป็นเปลือกหั่นทั้งเปลือกทั้งเนื้อทั้งแกนใส่ลงไปไม่เอาจุกจุกเอาไปปลูก ประมาณสักสี่ห้ากาดใส่ลงไปถ้าถังใหญ่ก็ใส่ ถ้าถังใหญ่ก็ใส่เป็นหนึ่งผลหนึ่งฝัก ทั้งนี้ทั้งนั้นต่อไปนี้ใครจะหมักอะไรก็แล้วแต่ลองเอาไปสูตรผมไปทำดูดิจะหมักอะไรก็ช่างวัสดุใส่ไปกี่อย่างก็ช่างเอาแค่ครึ่งเดียว ให้ได้ครึ่งถังครึ่งภาชนะที่จะหมัก จะเป็นโอ่งเป็นไหเป็นถังอะไรแล้วแต่หรือเป็นโถอย่างเงี้ยเอาครึ่งเดียว ใส่ครึ่งเดียวอย่าใส่มากมายกายกองกันมา มันจะย่อยไม่หมด เอาแค่ครึ่งเดียว ต่อไป เอากากน้ำตาลใส่ลงไป ถ้าโถขนาดนี้ใส่ลงไป สองช้อนโต๊ะก็พอยี่สิบซีซี ถ้าไม่มีช้อนก็เอาฝานี่ตวงนี่ก็ได้ตวงฝา แต่นี้เพื่อความสะดวกเราจะละลายข้างนอกแล้วก็เทใส่ลงไปก็ได้ ทีนี้เอาน้ำใส่ก่อนเพื่อที่จะเอาน้ำตาลใส่ทีหลังให้สะดวกเอาน้ำที่สะอาดอย่าไปใส่น้ำบาดาล อย่าใส่น้ำประปาเพราะมันมีคลอรีนมีสารส้ม ในน้ำประปานี่มีสามอย่างนะต่อไปนี้หนึ่งคลอรีนสองสารส้มสามปูนขาว แน่นอนเลย น้ำ บาดาลก็อาจจะมีพวกตะกรันพวกอะไรต่างๆนะมีสารพิษที่มันที่มันชะล้างจากผิวหน้าดินยาฆ่าหญ้าฆ่าแมลงนี่ลงไปเป็นน้ำบาดาลนี่พูดให้ฟัง น้ำฝนก็ควรจะพอใช้ได้น้ำฝนเนี่ยให้มันค้างไว้หน่อย หรือน้ำบาดาลเนี่ยก็ให้มันค้างคืนถ้าคืนนึงมันตกตะกอนก่อนก็ใช้ได้แต่อย่าไปใช้น้ำประปา น้ำบ่อน้ำสานี่ใช้ได้ เอาน้ำมาใส่เกือบเต็ม เหลือช่องว่างไว้ประมาณหนึ่งฝ่ามือ เพื่อในการหมักให้มีอากาศ กากน้ำตาลใส่ลงไปสองช้อนโต๊ะหรือสองฝา เทกากน้ำตาลก็เทอย่างนี้เทให้ดูนี่หนึ่งฝาเทใส่ลงไป อีกหนึ่งฝา ตามลงไป ดูเนี่ยเวลาสะดวกเวลาไปถึงบ้านทำได้ใช้หัวแม่มือกวาดกากน้ำตาลออกมา ให้สะเด็ดน้ำแล้วถึงเอาไปปิด หัวเชื้อทำเอง เมื่อกี้ไปทำไล่แมลงแล้วป้องกันแมลงแล้วทีนี้เอามาทำฮอร์โมน ผลไม้ฮอร์โมนผลไม้เพื่อจะเร่งการเจริญเติบโตของพืชนี่เขย่า เขย่าเหมือนเดิมใส่ไปสองฝาหรือจะใช้ช้อนก็ได้ ถ้าไปเทโจ๊กแล้วแบบนี้แล้วคำนวณไม่ออกว่ามันสองช้อนขนาดไหนก็ช้อนมาตวง หนึ่งช้อน กากน้ำตาลสองช้อนก็หัวเชื้อสองช้อนเหมือนกัน เอาสองช้อน ถ้ามันติดช้อนเทไรเนี่ยก็ไม่ต้องไปเสียดายแล้วมัน ชื่นใจ ของผมกินได้หมดทุกถังนี่แหละ ผมไม่กินแต่กากน้ำตาลบอกตรงๆเลย แต่การทานแตะลิ้นเนาะเอาต่อไปเครื่องมือวิทยาศาสตร์อันเดิมคน ไม่ต้องลงทุนมากเครื่องมือวิทยาศาสตร์อันนี้ คนทำไมเนี่ยคนให้กากน้ำตาลมันละลาย หรือจะคนกันข้างนอกแล้วก็เทใส่ลงไปก็ได้ อันนี้แสดงให้ดูก็เลยต้องคนให้ดูด้วย พอกากน้ำตาลละลายแล้วก็พอแล้วไม่ต้องไปคนมากมายพอแล้ว ผ้ายางผ้าพลาสติก สีขาวสีดำอะไรก็ได้ขอเป็นผ้ายางผ้าพลาสติก มากันลมไว้ไม่ให้ลมเข้าลมออก ต่อไป ก็ฝาโอ่งฝาไหฝา กระป๋องกระป๊อกแบบนี้ ปิด เอากระดาษขาวๆมาแปะเขียน เหลือช่องว่างไปแล้วไม่ต้องกลัวระเบิดเอาวางไว้ในร่มอย่าไปตากแดดไว้วางไว้ในร่ม จะเขียนยังไงก็ได้ แต่ขอให้มีใจความใหญ่ๆอยู่สามอย่างดังต่อไปนี้ หนึ่ง ห้ามเปิดจนกว่าจะครบเจ็ดวัน ข้อที่สองห้ามเปิดแม้แต่วินาทีเดียว วินาทีเดียวก็ห้ามเปิดเปิดปั๊บเชื้อโรคลงปั๊บ แค่กระพริบตาเนี่ยเชื้อโรคลงได้ฉะนั้นอย่าไปเปิดถ้าอยากได้ของดีอย่าไปเปิดถ้าจะเป็นนักหมักตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปอย่าไปเปิดเปิดเมื่อไรเสียของเมื่อนั้นลูกหลานมือตนต้องตีมือไว้อย่ามาเปิด ข้อที่สามสุดท้ายนี่คาถากำกับ ข้อที่สาม เปิดเมื่อไรเน่าเมื่อนั้นเหม็นเมื่อนั้นหนอนเมื่อนั้น ใครอยากหมักอะไรไม่ให้เน่าไม่ให้เหม็นไม่ให้หนอนอย่าเปิด จนกว่าจะครบเจ็ดวันวันนี้วันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด มีสามสิบเดือนนี้เมษายนสามสิบวันที่หนึ่งพฤษภาเปิด วันที่หนึ่งพฤษภาเปิดได้เลยนี่ ไม่ต้องกลัวมันระเบิดเพราะเหลือช่องว่างไว้แล้วจุลินทรีย์ครบรอบของมันเจ็ดวันมันจะย่อยแหลกลานเลยย่อยกล้วยย่อยผลไม้ทั้งหมดนี่ที่ใส่ลงไปสามอย่างนี่ออกมาเป็นเนื้อเดียวกันอยู่ในน้ำนี่ มันจะย่อยทั้ง เบต้าแคโรทีนไขมันวิตามินเกลือแร่อยู่ในน้ำผลไม้ออกมาหมดทุกสิ่งทุกอย่าง สารอินทรีย์กรดอินทรีย์สารออกฤทธิ์ทางชีวภาพเพียบ อะไรเป็นตัวทำงานในเราใส่ลงไปสองช้อนนี่แทนครกบดยา มันย่อยมันเองเลยแหลกลานเลยไม่ต้องมันทำงานแทนเรา ครบเจ็ดวันเปิดเปิดฝา ผ้ายางออก ดูก่อนอย่าเพิ่งทำอะไรฝ้าขาวเป็นเม็ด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 เต็มไปหมด นอกจากฝ้าขาวเป็นเม็ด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 แล้วแสดงว่าจุลินทรีย์เข้าสปอร์เป็นเม็ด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 นี่จุลินทรีย์เข้าสปอร์นิ่ง ถ้าเป็นเม็ดจุลินทรีย์แสดงว่าเป็น ต่อไปจะมีไขมันไขมันเหมือนน้ำมันหมูหน้าหนาวเนี่ยกรอบเกาะขอบถังด้านในเต็มไปหมดเลย รีบหากระปุกสะอาดสะอาดมาหนึ่งใบ กระปุกสะอาดสะอาดมา ใบมีอะไรที่เสียบไอติมก็ได้ ไม้แบนๆเนี่ยหรือล้างสะอาดหรือช้อนชาอย่างนี้ก็ได้ขูด ขูดไขมันเหลืองๆเก็บไว้ ขูดเก็บไว้ ไขมันมหัศจรรย์ขูดเก็บไว้ เดี๋ยวใช้ทำอะไรเดี๋ยวจะบอก แล้วก็ปิดฝาไม่ต้องเข้าตู้เย็นปิดฝาไว้เฉยๆอุณหภูมิปกติ เสร็จแล้วอันนี้ก็คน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 กรองแต่น้ำใส่ขวด ถังนี้ถังที่สี่นี่ ฮอร์โมนผลไม้ฮอร์โมนเร่งการเจริญเติบโตฮอร์โมนชีวภาพ แล้วแต่จะเรียก สรรพคุณเร่งรากเร่งดอกเร่งผลทำให้ผลดกทำให้ขั้วยาวเหนียว ทำให้ผิวเกลี้ยงไม่เป็นขี้กลากเคยฉีดใส่มะม่วงดูแล้วมะม่วงขั้วยาว ลมพัดมาแกว่งเฉยๆแต่ไม่ขาด ขั้วมันเหนียว เคยไปฉีดใส่ต้นพริกดูแล้วเก็บไม่หวาดไม่ไหว ดก เพราะของดีๆมาจาก ผลไม้สามอย่างที่ว่ามาเนี่ยจุลินทรีย์ย่อยออกมาเป็นน้ำเดียวกัน กากมันที่เหลือไม่ต้องทิ้งไปผสมดินร่วนผสมทรายใส่ต้นไม้ฝังใต้ต้นไม้เลยหรือใส่ไปในร่องผักเลย เอาดินกลบๆหรือหญ้าแห้งฟางแห้งกลบไว้เดี๋ยวมันก็ย่อยสลายตัวมันเองไปเองมันกลายเป็นก้อนปุ๋ยแล้ว อย่าทิ้งหรือจะปลูกอะไรขุดหลุมฝัง เอาต้นมะพร้าวมาปลูกทับกระบวนได้หมดใส่แปลงผักกลบดินแต่งแปลง มันจะเป็นอาหารของพืชต่อไปอันนี้ผสมฉีดเป็นฮอร์โมนเร่งการเจริญเติบโตเร่งราก เร่งดอก เร่งผล ทำให้ผลดกทำให้ขั้วยาวทำให้เหนียวทำให้ผิวเกลี้ยงไม่เป็นขี้กลาก อันนี้คือฮอร์โมนชีวภาพไม่มีสารเคมีเจือปน ใช้หมดไปในสามเดือนวิธีใช้เป้หลังน้ำสิบแปดลิตรใส่สี่ช้อนโต๊ะไม่ต้องสารจับใบเพราะมีไขมันอยู่แล้ว ฉีดพ่นเลยมันจับใบมันเองแล้วมันจะซึมเข้าเซลล์ซึมเข้าใบซึมเข้าก้านซึมเข้าดอกซึมเข้าลูกเข้าผล มะม่วง ผลไม้ทุกชนิดให้มันออกลูกมาขนาดปลายนิ้วก้อยหรือขนาดเม็ดมะขามซะก่อน ค่อยฉีด ขณะที่ออกดอกไม่ต้องฉีดอะไรเลยมันจะเข้าไปในเกสรทำให้เกสรเน่า ต้นไหนก็ช่างที่กำลังออกดอกไม่ต้องไปฉีด พอมันออกลูกมานิดๆนึงขนาดปลายนิ้วก้อยฉีดพ่นได้เลย เอาเดือนละครั้งก็ได้หรือสองเดือนครั้งก็ได้ฉีดตอนเย็นเนี่ยดีมากตอนเย็นฉีดแล้วมันจะซึมเข้าไปในลูกเลยซึมเข้าเซลล์มันจะไปหล่อเลี้ยงทำให้โตเร็ว ทำให้ผิวเกลี้ยง ไปทดลองทำเองใช้เองจะรู้ว่ามันเป็นจริงอย่างผมพูดไหม สามเดือนไม่หมดเทใส่คอหันหัวส้วมตามระเบียบล่องระบายน้ำกำจัดกลิ่นลาดคอกหมูได้ นี่คือฮอร์โมนผลไม้เป็นพลังที่สี่ ต่อจากกำจัด